สมหมายสายลุยนะครับ
ค่ะร้านสาครไข่ไก่นะคะ
ครับผมฝากร้านสาครไข่ไก่นะครับผมธุรกิจที่ผมทำที่ผมไปเที่ยวกันเที่ยว ออฟโรดเที่ยวป่าไปกับ เพื่อนกับเฮียจักร channel นะครับอันนี้เป็นช่องทางของ เฮียจักร channel นะครับผมก็สมหมายสายลุยก็เป็นเพื่อนกับเฮียจักร channel ก็ ขอฝากร้านนะครับผมร้าน สาครไข่ไก่ครับตลาดสดสะพานแดง ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอประชาธิปัตย์ จังหวัดปทุมธานีนะครับ
จ้า
อยู่เส้นเลียบคลองหนึ่งนะครับตลาดสดสะพานแดง
เอาใหม่
ครับผม ผมก็มีสินค้าหลายๆอย่างนะครับ
อำเภอธัญบุรี
ที่ผมไปเที่ยวก็มี ที่ไปเที่ยวกับเฮียจักรอันนี้ก็คือธุรกิจที่ผมทำอยู่นะครับผม ผมก็มีปลาร้าหลายอย่างนะครับผม
10ใบนะคะ เบอร์อะไรจ๊ะ
ก็
จ้ะ
มีหลายๆยี่ห้อ
ค่ะ
มัมก็มีครับผม
ขอบคุณค่ะ
สุนารีครับผมใครต้องการนะครับสนใจนะครับที่ ร้าน สาครไข่ไก่ตลาดสดสะพานแดงนะครับผม ตลาดสดสะพานแดงมาร์เก็ต ที่คลองหนึ่งนะครับผม รังสิตนครนายกครับผม สนใจสินค้า จะเป็นปลาทูนะครับผมเป็นปลาทูเป็นหมูยอเป็นแหนมผมมีหมดนะครับผมแล้วก็เป็นกุนชงกุนเชียงนะครับผมแล้วก็ ปลาทูก็แพ็คใหญ่ๆโตๆมีนะครับ สวยสดใหม่ทุกวันนะครับผม ก็มีปลาหมึกนะครับ ครับชมดูได้ครับเลือกชมดูได้ ก็สิน ทำงานเหน็ดเหนื่อยบางทีก็ไปออกเที่ยวกันนะครับผมก็ดู สินค้าที่ผมขายอยู่นะครับ กับเฮียจักรก็จะขายเป็นประเภทปลาส้มนะครับ ผมก็ไปรับเฮียจักรมาเหมือนกันครับเดี๋ยวตามมาทางนี้เลยครับ
ค่ะดีค่ะ ร้านไข่ไก่สาครค่ะสะพานแดงค่ะ
ขายดีช่วงนี้
ขายดีค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ ขายทั้งวันนะคะ เปิด8 โมงถึง4 ทุ่มค่ะ
แล้วก็ FC เผื่อสนใจแล้วก็มายังไงเข้ามา
ค่ะมาอุดหนุนได้นะคะ FC
สะพานแดง
เฮียจักร channel ตลาดสะพานแดงค่ะคลองหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวพามาดูข้างๆนะครับผมตามมาครับ
ผมที่ร้านก็
อ๋อพอดีพี่เข้าบลูทูธอยู่ขอโทษ
มี
ค่ะมีค่ะตอนนี้ก็มีนะคะ
ขายปลาทู นะครับผม
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
แล้วก็มีปลาร้ามีแทบทุกยี่ห้อนะครับไม้พิรมพร
มี จ้ะ 500นะคะโอเคจ้ะจ้าขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะมี จ่าวิรัต ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สินค้าประเภทปลาร้านะครับผม
50บาท
ที่ตลาดสดสะพานแดงนะครับมีแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ที่เขามานำเสนอนะครับผมตัวนี้ตัวใหม่ที่เวิร์คพอยต์ดี ชื่อของดีครับครับผมเขาเพิ่งมา เสนอเพิ่งลงใหม่ ก็อยากแนะนำนะครับผมก็ไม่ไปได้อะไรจากเขาหรอกแต่ว่าผม ก็รีวิวในส่วนของร้านค้าของผมนะครับ แล้วก็มีกะปิมี ทุกๆอย่างนะครับนกกระทาก็มีนะครับนี่ครับ ดูครับนกกระทา นี่ครับนกกระทา ผมขายแทบจะทุกอย่างเลยแหละครับผม มีทุกอย่างให้เลือกสรร มีไข่เยี่ยวมงเยี่ยวม้าปลาหงปลาแห้งนะครับผม มีทุกอย่าง ลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากจะมาดูที่ร้านไข่สาครตลาดสดสะพานแดงนะครับผม มีไข่ไก่ มี ให้เลือกประเภทปลาร้า ก็เขาเรียกว่าอะไรนะโชว์รูมปลาร้าเลยที่นี่มีครบ มีให้เลือกสรรเยอะแยะหลายยี่ห้อ แม่อีพิมพ์มัมตำนัว ครับ ตำมั่ว นะครับ นางฟ้านะครับ นางฟ้าแล้วก็ มี ของแม่เหรียญ อีสานพาสวบ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น หมูยงหมูยอแหนมนะครับ น้ำยงน้ำยำ หอยดอง อันนี้ปลาร้า ปลาส้มอันนี้ร้านเฮียจักรนะครับผมไปรับมาจากเฮียจักรให้ อันนี้ก็ ยกเครดิตให้เฮียจักร ครับผมเอามาขายช่วยกันครับเป็นเพื่อนกัน ก็ มีโอกาสก็ปลาหมึกก็มีครับนี่ครับปลาหมึกมีตัวใสๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ปลาหมึกผมก็ขายครับผมขายทุกอย่าง ขายเพื่อความอยู่รอดนะครับในยุคโควิด ผมก็ไม่รอด <laughs> ผมก็เป็นเหมือนกัน แต่ผมหายแล้วนะครับ คนที่เป็นโควิดแล้ว ถ้าได้เป็นเนี่ย แล้วโอกาสต่อไปจะติดยากครับผมเหมือนมีภูมิคุ้มกันในตัวอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆคลิปอะไรผมก็จะ ไปทำกันครับผมเพื่อก็ฝากเป็นกำลังใจ
ทักมา
ใครครับผม ก็ ถ้า พวกผมไปเที่ยวผมก็ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ได้ดูนะครับ ผมก็ทำงานกันไม่ใช่ว่าเพราะผม ไปเที่ยวอย่างเดียว ทุกอย่างมันต้องดำเนินการด้วยการทำงานถึงจะมีเงินได้ไปครับ ก็อันนี้เป็นงานหลักๆของผมที่ผมทำประจำทุกวันนะครับ ก็ฝาก ฝากถึง FC เฮียจักรด้วยครับถ้าสนใจ สินค้า ที่ผมได้ขายอยู่ที่ผมแนะนำไป สนใจอยากจะมาอุดหนุนผมสมหมายสายลุยก็ ผมก็ขอขอบคุณมากที่ได้มาอุดหนุนผมครับผม หลักๆแล้วอยู่รังสิตนี่นะฮะ รังสิตนครนายกคลองหนึ่ง
สนใจทักมาอย่างไรบอกด้วย
ครับผมถ้า
เบอร์โทร
สนใจ สินค้าครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรไว้ด้านล่าง ให้ เฮียจักรเขาลงให้ไว้ให้ครับผมถามว่าร้านอยู่ตรงไหนอยากจะมาดูว่า มีสินค้าอะไรบ้างอันสนใจแบบไหน ลงปลาร้าลงกะปิของแห้งทุกอย่างมี หลายๆอย่างนะครับถ้ามี โอกาสก็มาอุดหนุนสมหมายสายลุยด้วยครับผมขอฝาก ติดตามนะครับผม แล้วก็จะพามาชมด้านหลังนะครับผมนี่ครับก็เป็น เพื่อนบ้านร่วมร้านกันนะครับผมก็ ที่ตู่ สองตู่ครับสมหมายก็สองสมหมายนะครับที่นี่ <laughs> แปลกจริงๆเลย มีชื่อเดียวมีสี่คนเลยนะ
ตู่ก็สองตู่นะ
ใช่มีตู่ก็สองตู่ครับนี่ด้านหลังร้านนะครับผม
ตู่ว่าถือว่าต้องเก็บไว้ทำทุน
ขอโทษนะครับ ถ่ายอยู่ทำ YouTube อยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ตู่ครับ เป็นยังไงบ้างครับค้าขายทุกวันนี้
ค้าขายตอนนี้เหรอคะฝืดฝืดอืดอืดค่ะ
<laughs>
ฝืดอืดอืดหนืดๆค่ะ
อันนี้เพื่อนบ้านด้านหลัง
หวานหวานอมของอมค่ะ
ครับผมหวานอมผม
<laughs>
หวานอมผมอมเขา
ต้องอมเอาไว้ค่ะ
ใช่ครับ เจ๊ตู่เขาเป็นคนตลกนะครับผม
คืนมาค่ะผม
ก็
ไม่อยากเปิดแมสนะเปิดแมสเดี๋ยวเจอความงามแล้วแบบ
ฝาก <laughs>
ติดตามอยู่แล้วค่ะอะไรนะจาก
ฝากติดตามอยู่นะครับ
channel
เฮียจักร channel
เฮียจักร channel ค่ะ
อันนี้ก็ร้านผักเจ๊ตู่ครับผักสดผักสวยตลอด
มาที่นี่นะคะ
ครับผม
มี LINE MAN ด้วย
ครับผมมี LINE MAN ด้วยครับสั่งผ่าน LINE MAN ได้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
แม่ค้าไม่สวยค่ะ แต่อาศัยได้เล้าใจหน่อยค่ะ
อ๋อแม่ค้าเขาหุ่นดีนะ เขาสวยนะครับจริงๆเขาสวยนะนี่ครับคนนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ อากาศวันนี้
ร้อนมากเลยค่ะเฮีย
ร้อนมาก ร้อนร้อนมากจนเหงื่อไหลเลยนะ
ทั้งร้อนใจร้อนร้อนไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะเฮีย
ใส่บิกินี่ขายของแล้วล่ะค่ะ
ครับเจ๊ตู่
เดี๋ยวฉันยกของมาวางหน้าร้านนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวตามมานะครับผม ครับผม ที่นี่ก็ เป็นร้านผักเจ๊ตู่ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับผมก็ ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผม ผักสดทุกวันนะครับที่ตลาดสดสะพานแดงคัดเกรดมานะครับผม ครับผักสวยครับผม แล้วก็ มีแม่ค้าสวยๆอยู่หน้าร้านด้วย
สวัสดีค่ะ
ไลลาไงครับขายของดีไหมวันนี้
สวัสดีค่ะ ก็พอได้ค่ะเรื่อยๆค่ะ
แล้วร้านคุณอยู่นี่เปล่าฮะ
ไม่อยู่นี่ค่ะ
อยู่ทางไหนชี้หน่อย
ขายพลาสติกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
แล้วมีสมุนไพรด้วยนะที่ร้านเนี่ย เดี๋ยว สินค้าโอท็อปใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
นะครับที่ร้านเจ๊ตู่มีสินค้าอยู่ผมนะ
เนี่ยความดันเบาหวานค่ะเป็นสมุนไพรไทยนะคะ
ครับเป็นสมุนไพรเขาปลดล็อกแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ใบกระท่อมค่ะ
เอาทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างเลยเจ๊
ครับผมมีหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีขนมจีนเส้นสดนี่ด้วยนะครับเนี่ยด้านนี้ตลาดสดสะพานแดงนะดูได้ครับผม ครับผมมีเส้นสดนะครับอยู่ถ่ายทำ YouTube นะ ลุ้นอยู่เปล่าลุ้นไม่อยู่
แขกหน่อยนะช่อง เฮียจักร channel ค่ะ
ว่าไงครับเฮียรุนเป็นไงขายของดีไหมอย่าเขินสิ ไม่กล้า รุนไม่กล้าอันนี้เป็นร้านของไลลานะครับนี่คนนู้นครับแล้ว ร้านของไลลานะครับเจ้าของเขาอยู่นี่ นี่เจ้าของเขาอยู่นี่ นี่ครับผมนี่ของไลลานี่และไลลาเป็นไงบ้างครับเศรษฐกิจตอนนี้ขายของเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นบางวันค่ะ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้
มันเป็นแบบนี้แหละยุคโควิดเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องทนค่ะ
ทนอะไรทนอยู่หรืออยู่ทน
ทนอยู่ต่อไปค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับผมก็ สุดท้ายนี้ผมก็ ฝาก ใบกระท่อมเลยเหรอ เอาใบกระท่อมที่ร้านเจ๊ตู่ก็มีใบกระท่อมนะสมุนไพรก็เรียกสมุนไพร มีโอกาสก็มาอุดหนุนกันนะครับผมถ้า ก็ฝากติดตามผมหมายสายลุยแล้วก็เฮียจักร channel ถ้ามีโอกาสไหนแล้วก็ อยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียจักร channel นะครับผมครับผมถ้าจะติดตามผมก็ ในช่องทางของ TikTok ครับสมัยสายลุยนะครับถ้าแบบวันนี้ผมขอ จบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับผมโอกาสหน้าเราจะได้เจอกันอีกเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆให้ดูอีกครับผมครับสวัสดีครับ